หลักการนะครับทำเว็บเอ่อ Amazon นะครับ เรื่องของ Landing Page นะครับนะ มันอยู่ที่ธีมแล้วการปรับแต่งแต่ละโพสต์ให้มันขายได้ครับ หลักการก็คือธีมต้องเรียบร้อยสะอาดตา แล้วก็มี link ไป Amazon ในหลายคำแล้วมีคำที่กระตุ้นอารมณ์ให้คนอยากซื้อ เรามาดูตัวอย่างกันดีกว่านะครับ ใน keyword นี้นะครับ ขายเป็นเครื่องอปั่นเศษอาหารใน อ่างล้างจานนะ ก็ เราก็ landing page ออกสีขาวๆเทาๆนะครับ ดูสวยงามสะอาดตาในระดับหนึ่งนะครับนะ ก็ นะครับ เราก็เอ่อ นะครับ ใช้อ่านี่ครับ คำนะครับ save off หกสิบเปอร์เซ็นต์ buy now click here เป็นคำกระตุ้นอารมณ์ แล้วก็มี link ไป Amazon หลายอันนะครับ มีปุ่ม buy now เนี่ย สองปุ่มนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ไป Amazon อีกนะครับ ตรงนี้ยังไป Amazon อีกนะครับ แล้วก็มีแล้วมีปุ่ม buy now สามปุ่มเลยนะครับ แล้วก็มี list customer review อีกนะแล้วก็มีคลิปวิดีโอให้ดูด้วยนะครับเห็นครับ แล้วก็ธีมนี้ยังข้างล่างก็ยังมีสินค้าอื่นให้เลือกอีกนะครับ แล้วก็มีทวิตให้ไปทวิตได้ไป Facebook ได้ Facebook Live ได้ไป Google Plus ได้นะครับเป็นธีมที่มีองค์ประกอบที่ครบถ้วนนะครับนะ สำหรับราคาขายนะครับยังไม่มี Affiliate นะก็จะแพงนิดนึงนะครับ แต่ถ้าใครเป็นสมาชิกบอร์ดแกะดำนะครับ ผมก็จะแอบจะแอบแอบแจกนะครับ นะเพราะถ้าซื้อก็ หลายสิบห้าดอลลาร์หรือถ้าจำไม่ผิดนะประมาณนี้ครับ สิบห้าถึงยี่สิบดอลลาร์นะ ทีนี้ก็ นะครับ ใช้ง่ายครับ ใช้ง่ายที่แต่ว่ามันก็มีข้อเสียอยู่แต่ว่า ก็ชอบตรงมันสวยงามสะอาดตานะครับ นะครับก็ น่าสนใจในหลายส่วนนะครับนะ นะครับ เราก็เอาคลิปวิดีโอเข้ามาด้วยเพื่อให้ลูกค้าสนใจน่าดู เยอะมากขึ้นภาพก็สวยใหญ่นะครับนะ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็มี link ไป Amazon นะครับ เยอะเลยครับหนึ่งสอง สาม แต่ละภาพคลิกไปก็ไป Amazon ได้อีกนี่ link อีกนะ นะครับแล้วก็นี่ปุ่มมี Save off หกสิบเปอร์เซ็นต์ buy now คลิกตรงนี้ปุ่มนี้อีก ปุ่มนี้ก็ไป Amazon อีกนะครับผมเยอะครับนี่ครับ จำไว้นะครับ ธีมต้องดูสะอาดตาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีปุ่มไป Amazon เยอะแล้วก็มีคำที่ชวนคลิกชวนซื้อนะครับดีครับผม